วงการกีฬาเศร้า เจนจิราอดีตนักกีฬายิงเป้าบินทีมชาติเสียชีวิตในวัย 37 ปี วงการกีฬาไทยพบกับข่าวเศร้าเมื่อต้องสูญเสีย เจนจิรา ศรีสงครามอดีตนักกีฬายิงเป้าบินสาวทีมชาติที่เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัยเพียง 37 ปีหลังต้องต่อสู้กับอาการป่วยด้วยโรคประจำตัวมาตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมานส.พิสมัยอัคนิบุตรรองเลขาธิการสมาคมกีฬายิงเป้าบินแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าน้องเจนล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวมา2 ปีแล้วที่ผ่านมาต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา น้องเจนเลิกเล่นทีมชาติไปเมื่อปี 2562 โดยรายการสุดท้ายที่ไปแข่งขันคือกีฬาทหารโลกเมื่อปี 2562 ตลอดเวลา 2 ปีที่ผ่านมาตนก็คุยกับน้องเจนคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเขามีกำลังใจสู้กับโรคร้ายอย่างดี ก่อนที่จะมาทรุดลงช่วงก่อนหน้านี้ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะเจ็บป่วยแต่น้องเจนพร้อมด้วยลูกก็มาเยี่ยมเยียนน้องๆนักยิงเป้าบินทีมชาติที่กกท.หัวหมากอยู่ประจำทุกคนในวงการเสียใจกับการจากไปก่อนวัยอันควรของน้องเจนซึ่งพิธีบำเพ็ญกุศลจะจัดขึ้นที่วัดลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมทุกคืนไปจนถึงวันเสาร์ที่วันที่ 22 มกราคม และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่วันที่ 23 มกราคมนี้สำหรับเจนจิราศรีสงครามเป็นอดีตนักกีฬายิงเป้าบินทีมชาติไทยที่มีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายให้กับประเทศไทยทั้งเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลก 2007 เหรียญเงินบุคคลหญิงประเภทดับเบิลทรัพเอเชียนเกมโดฮา 2006 เหรียญทองแดงบุคคลหญิงและทีมหญิงประเภทดับเบิลทรัพเอเชียนเกมกวางโจว 2010 รวมถึงรายการกีฬาอื่นๆอีกมาก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารข้อมูลจากเรา